เอาละค่ะสวัสดีท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณอยู่กับรายการ มีแฟชั่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเล่นกับเพื่อนนะคะ สอนวิธีเล่นกับเพื่อนคือเป็นของ withstand นะคะ โอเคค่ะไปดูกันเลยนะคะ มันจะมี single player กับ multiplayer นะคะ multiplayer อยู่อันที่สองเลยค่ะ option แปลว่าการตั้งค่าหรือว่า อะไรต่างๆนะคะ ให้คุณเข้าไปตัว multiplayer นะคะ ที่จะมีตัว M นำหน้านะคะ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะให้คุณ เลือก สักที่หนึ่งนะคะ ก็เราจะเลือกUSA X หรือเปล่า อ่านไม่ออกนะคะ ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ ไปที่ไฟล์เกมนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไปเลย นะ โอเคนะคะ ก็ดูนะคะว่าตรงไหนมันตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวเราขอจอยไปที่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็นะคะ แล้วก็ให้เก็บว่า new shader ถ้าคนที่เพิ่งเล่นนะคะ ให้เลือกมานะคะ ขอเลือก girl นะคะ เป็นผู้หญิงนะ แล้วก็ใส่ชื่อลงไปแล้วกันนะคะ เอาเป็นจริงๆนะ เราชื่อนุ่นนุ่นนุ่นทุยนุ่นนะคะ โอเคนะคะ ก็กดโอเคไปนะคะ แล้วก็ play ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยplay ตรงเรานะคะ play แล้วก็ enter world นะคะ ก็รอให้มันเข้าเกมนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้รอละ ให้รอมันนะคะ ก็รอ โอเคค่ะ ก็เข้ามาในตัวเกมนะคะ จะเห็นเมื่อมืดมืดมืดนะมืดมืดทุย อ่ะ เมื่อกี้มันเข้าไม่ได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ มันเด้งออกนะ โอเค ก็กดไปเหมือนเดิมนะคะ ก็ ดูนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ ก็กด play ไปจากนั้นนะคะ ก็ edit world นะคะ ก็ตามที่เราสอนไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ยังมันสอนเข้าใหม่ด้วยนะ ก็รอมันเข้าไปให้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอเพื่อนหรือเปล่า โอเคค่ะ พอเราเข้ามาเสร็จนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะอาชิบหายเนี่ย มืดชิบหาย โอเคนะคะ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
อ้าวก็เงินเหลือก็เหลืออยู่แล้ว
เพื่อนเราอยู่ไหนวะ
8 บาทไม่ใช่เหรอเออ
สามารถทักทายเพื่อนได้ด้วยนะคะ
หายแล้ว กดกันไปแล้ว
โดยการพิมพ์ตรงข้อความตรงนี้นะคะ มันเป็นคนภาษาอะไรกันหมดฟันเนี่ย ช่างมันนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดในเกมนี้ให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าคุณเอาชีวิตไม่รอดไม่ได้นะคะ ก็สามารถ อันนี้ได้นะคะ respawn ใหม่ได้นะ ซอมบี้หายไปไหนฝ่า
อ๋อไม่รวมกัน
ตรงป่าตรงนี้นะตรงป่าตรงนี้นะคะ ก็จะมีซอมบี้เยอะ พอสมควรนะ แต่ตอนนี้เราเจอแค่ซอมบี้ตัวเดียวนะคะ ไม่ได้เจอมากปะ ค่ะก็เลยภาพมาถอยหลังด้วยนะคะ สมมุติถ้าเพื่อนตายนะคะ เราก็สามารถเก็บของจากเพื่อนได้นะคะ สมมุติถ้าคุณยังไม่มีกระเป๋าคุณก็สามารถเก็บได้แค่4อย่างเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณมีกระเป๋านะคะ คุณก็สามารถ อาจจะ เก็บได้หลายชนิดนั่นมันเพื่อนเรานี่หว่า ใช่เพื่อนปะวะ จะไม่ใช่แล้วเว้ย เว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีจ้ะหนูจ๋า อย่าฆ่าหนูนะจ๊ะฮะ นะคะ ข้าสายจูข้าจะบอกไว้ให้ ข้าสายจู <laughs> มา อะไรชา ตายตาย headshot headshot ตายซะเถิด โห มึงเล่นอย่างนี้เลย ก็นะคะเลื่อนไปเพื่อเก็บของก็กดตรงไอ้ที่เป็นหยิบนะคะโอ้โหสุดยอด โอ้ นะคะก็ลากสำหรับลากนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ โอ้โห ชึบไม่มีของ เออจะ มาช่างแม่งฆ่าแม่ง ฆ่าแม่งเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย จะ ฆ่ามันฆ่ามันนะ ก็ประมาณนี้นะคะก็จะเล่นยากพอสมควรนะ เลือดเหลือ55ใช่ไหม กลัวแม่งวิ่งไล่มาวะมาวิ่งภาพ มาสิมา ตอนนี้นะคะก็ต้องออกตามหาเพื่อนนะคะเพื่อจะไป อยู่กับเพื่อนนะคะเพื่อให้ความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัยหรือเปล่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็เล่นให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะนี่คร่าวๆเหรอเล่นแม่งจบเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะซอมบี้แม่งมีไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ ก็จะมีให้เราเก็บของด้วยนะคะเมืองนั้นน่าจะมีคนอยู่นะ โอ้โห เฮ้เฮ้จุกกู้ จุกกู้จะตายแล้วค่ะจุกกู้จะตายแล้วค่ะ โอ้โหจุกกู้เลือดน้อยมากนะคะ ตอนนั้นมีคนตายแล้วนะคะ มีคนเอ๊ะใช่ซอมบี้ป่ะ มีคนเคยมาที่นี่แล้วนะคะ น่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นี่แหละนะ วิ่งแม่ง นะ น่า นะนะ แน่นี่แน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 ่นี่แน่มึงอยู่ทุกที่เลย มันอยู่ทุกที่เลยนะคะไม่ว่าจะอยู่นู่นอยู่นี่แม่งอยู่ทุกที่ที่ทุกเวลานะคะ เวลาเราไปที่ไหนก็จะเจอมันนะ <laughs> เปิด ส้มโอไหมนะน้องนะ กินไหมส้มโอโอ้โห โอ้โห เคเดอร์โคตรแรงอะเธอ นะคะ มันเป็นไรบ้างเนี่ย เราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อจะไปเจอเพื่อนต้องดูก่อนนะคะว่าเพื่อนมันอยู่ที่ไหนกันนะ ถ้าเราไม่รู้นะคะเราก็เดินไปว่าอาจจะสูงสิงกับเพื่อนก็ได้นะ เชอะเชอะ ตายซะเธอโอ้โหไปลงนรกซะเธอทีรัก ฉันจะตายอยู่แล้วเฮ้อ อย่าสู้เลยดีกว่าไหมพี่ ถึงสู้ยังไงก็ไม่หายหรอกพี่ พี่วิ่งครับผมพี่วิ่งสิพี่วิ่งสิพี่วิ่งเลยพี่วิ่งเลยวิ่งฝ่าด่าน ซอมบี้ไปเลย มา จะมาก็มา จะฟาก็ฟาเชื่อไม่ตายหรอกนะไอ้น้องพี่ลุยเต็มทีไม่มีปืนด้วยก็ตายยังเครียด ไม่มีอาวุธข้างกายที่จะมี ก็ตายอย่างเดียว เอ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนโอเคค่ะ โอ้โห นั่นมัน ซอมบี้ซอมบี้ทุย ไม่ข้าไม่น่ามาที่นี่เลย มาก็ตาย ตายก็ตายเว้ย ไม่เอาไม่เอาไม่สู้ ตุ๊กแกตุ๊กแกมาหาพี่เป้าตุ๊กแกมาหาพี่เป้า <laughs> นี่เป็นไงสายจูท่านผู้ชม นะคะก็ประมาณนี้นะ โอเคมันก็จะบั๊กบ่อยมากเลยนะคะ ก็จะใคร เคยเล่นนะคะกับเพื่อนนะคะก็จะรู้ว่ามันบั๊กออกบ่อยมากนะ แนะนำนะคะให้เล่นคนเดียวยังดีกว่านะแต่มันแค่ เล่นกับเพื่อนไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นอีกอันนึงนะคะ ก็กดไฟล์เกมไปนะ ก็เข้าไปเลย นะ ก็นะคะ ก็เราจะมาลองเล่นอีกด่านหนึ่งกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นด่านไหนนะ ไม่ต้องละ stop แล้ว ก็มันมาแล้วนะ ไหนๆมันก็มาแล้ว มันก็เด้งออกแน่นอนนะคะนะ ก็จะเกิดปัญหานี้บ่อยมากนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ